ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นที่รู้กันดีนะคะในเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ในการผลิตหรือพิมพ์แม่พิมพ์ขึ้นมานี้ เราจะใช้เทคโนโลยีในการพิมพ์ของ CNC เข้ามาเกี่ยวข้องคือการตัดชิ้นงานวัสดุจากชิ้นใหญ่ให้กลายเป็นชิ้นเล็ก และได้แม่พิมพ์ตัวนั้นออกมา แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่นี้ เขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Rapid Prototype นะคะ คือการพิมพ์อย่างรวดเร็วโดยการใช้เทคโนโลยีเครื่องพิมพ์3มิติเข้ามาเกี่ยวข้องพอมาถึงตอนนี้สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเครื่องพิมพ์3มิตินั้นคืออะไรหรือเทคโนโลยี3มิตินั้นคืออะไร เราไปดูกันเลยดีกว่า จากสมัยก่อนนะคะ คือเราจะต้อง เขาเรียกไงออกแบบในกระดาษก่อน คือวาดไอเดียของเราหรือว่าต้นแบบของเราในกระดาษก่อน แล้วเราไปใช้ CNC หรือเครื่องมือในการตัดชิ้นงานให้ได้รูปแบบเราออกมา ทีนี้ในการพิมพ์3มิติก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือออกแบบก่อน แต่การพิมพ์3มิตินั้นสามารถได้ชิ้นงานขึ้นมาทันที โดยไม่ต้องไปพิมพ์ หรือทำเป็นตัวต้นแบบก่อนเลย ดังนั้นเรามาดูกันนะคะ จะเห็นว่าจากภาพนี้เราจะออกแบบจากกระดาษก่อนเนาะ แล้วก็เราก็ไปใช้เครื่องพิมพ์3มิติในการได้ตัว product ออกมา จะเห็นว่าจะมีเป็น product ที่ผลิตภัณฑ์สมบูรณ์แบบได้เลยทันที ทีนี้นะคะเราจะเพื่อให้เรามองขยายความให้เราเห็นภาพมากขึ้น เราจะสงสัยแล้วว่าอ้าวแล้วเครื่องพิมพ์3มิตินั้นมีเทคโนโลยีในการทำงานอย่างไรบ้าง เราไปดูวิดีโอตัวต้นแบบกันเลยดีกว่า เครื่องพิมพ์3มิตินะคะ ก็คือมาเลียนแบบมาจากเครื่องพิมพ์2มิตินั่นเองก็คือก่อนที่เราจะได้ไฟล์เครื่องพิมพ์3มิตินั้นเข้ามา เรายกตัวอย่างเช่นรายการพิมพ์รายงานเราพิมพ์ข้อมูลใส่ไฟล์ Word เราก็ไป พิมพ์เสร็จปั๊บเราก็ปริ้นงานมาเป็นรายงานของเรา แต่เครื่องพิมพ์3มิติก็คือ เริ่มจากว่าการพิมพ์แบบ ในการออกแบบในไฟล์ CAD ก่อน จากนั้นเราก็ได้ไฟล์ที่ได้รูปแบบเป็นตัวต้นแบบของเรามาเลย Imagine เหมือนตัวเรากำลังทำแซนด์วิช ขนมปังแต่ละชั้นหมายถึงว่าเป็นชั้นของแต่ละโมเดล แล้วเราได้ขนมปังที่เป็นแซนด์วิชนั้นออกมา จากภาพเราจะเห็นว่าโอเคเราแค่สร้างไฟล์ในไฟล์ 3D CAD หลังจากนั้นเราก็สามารถพิมพ์งานได้เลย มาถึงขั้นนี้นะคะ เราจะไปขยายความกันว่า แล้ว การพิมพ์3มิติที่ทุกคนที่เราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นจะเป็นแบบไหน หนึ่งก็คือการมีไฟล์ 3D CAD ขึ้นมา เราเรียกว่า CAD Model พอเราได้ CAD Model นี้เราไปเอาไปใส่ในซอฟต์แวร์ แล้วได้ชิ้นงานออกมาได้ทันทีเลย เขาเรียกว่าตัวต้นแบบในการพิมพ์3มิติ ทีนี้ในกระบวนการเครื่องแบบ3มิตินี้เป็นอย่างไร เราเข้ามาดู process ของเขาเลยดีกว่า จากภาพนะคะ process ของเครื่องพิมพ์3มิตินั้นก็คือ 1 เริ่มจากการมีไฟล์ CAD ก่อนคือ 3D ไฟล์หลังจากนั้นเราได้ไฟล์ CAD ออกมาแล้วเรา Export ไฟล์เป็น .stl โดยทั่วไปนะคะที่เราจะใช้ใน สามารถที่จะใช้ ในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์3มิติได้ เสร็จปั๊บเราเอาไฟล์ 3D ไฟล์เนี่ยเข้าไปในซอฟต์แวร์ของเราสไลด์ไฟล์เป็นชั้นๆเพื่อให้ได้ พิมพ์งานออกมาเป็นในรูปแบบจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบน เสร็จปั๊บเราได้ไฟล์เรียบร้อยแล้วในการสไลด์ชิ้นงาน เราเอาไปเข้าไฟล์ในตัวเครื่องพิมพ์3มิติทันที หลังจากนั้นเครื่องพิมพ์3มิติจะพิมพ์ชิ้นงานจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบน โดยเป็นสร้างโมเดลตัวต้นแบบออกมา จะเห็นว่าโอเค งานของเรานะคะก็จะพิมพ์งานเป็นจากเส้น layer นี่เขาจะพิมพ์กันเป็นชั้นๆเราจะได้ตัวโมเดลออกมาของเราได้ทันทีเลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็คือ แล้วอะไรคือ ในการได้ไฟล์ขึ้นมาเราจะต้องมีหาเหตุหาผลมาก่อนเนาะว่าเราจะได้ไฟล์ 3D CAD มาได้อย่างไร เราจะไปสู่กระบวนการขั้นถัดไปได้เลยนะคะว่า 3D ไฟล์ CAD นี้เราหามาจากไหน เราทำเองได้ไหม หรือเราจะใช้ตัวอะไร ใช้ขึ้นมานะคะ ในการใช้ไฟล์ 3D CAD นี้ 1 เราสามารถหาไฟล์ได้เองจาก หาไฟล์ได้เองโดยการเราสร้างขึ้นมาเองโดยใช้ไฟล์ 3D CAD ขึ้นมา 3D CAD ที่ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนั่นก็คือ โปรแกรมอย่างเช่น AutoCAD SolidWorks 3D Max Maya SketchUp อันนี้คือเราสร้างไฟล์เอง นักสถาปนิกหรือวิศวกรโดยทั่วไปหรือผู้ใช้โดยทั่วไปนะคะถ้าเกิดท่านมีความสามารถในการออกแบบท่านก็สามารถสร้างไฟล์ 3D CAD นี้ออกมาได้ทันทีได้เลย 2. ถ้าท่านไม่สามารถที่จะ ยังไม่ได้ชำนาญในเรื่องในการออกแบบไฟล์ได้ด้วยตนเองนะคะเรามีตัวช่วยนั่นก็คือการใช้ไฟล์ 3D สแกนขึ้นมาไฟล์ 3D สแกนนั้นก็คือเรามีตัวสแกนแล้วเรามี Object ของเราแล้วตัวสแกนของเราเนี่ยค่ะเขาก็จะสแกนออกมาสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าแล้วไฟล์ 3D และ 3D สแกนนั้นมันคืออะไรเราไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่า ยกตัวอย่างนี้นะคะก็คือเป็นเครื่องสแกนที่เรามี Object ลงมานะคะ เอา Object ไปเราจะมีใช้สแกนโดยการใช้ผ่านเครื่องเลเซอร์ เลเซอร์จะทำการกวาดชิ้นงานแล้วก็สแกนชิ้นงานออกมาจะเห็นภาพนะคะจากภาพเสือสแกนผ่านเลเซอร์ ให้เรียบร้อยได้ไฟล์ 3D CAD ออกมาทันทีเอาไปเข้าโปรแกรมในสไลด์นะคะแล้วก็พิมพ์งานออกมาเป็นไฟล์เสือขึ้นมา นี่ก็คือตัวยกตัวอย่างตัวการสแกนนะคะ